ฮัลโหลโจสวัสดีเด็กเทวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่ผมปานอ้วนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนชมครับทำนี่ชมครับก็คือจะมาสอนหาแปลนชมครับนี่วัตถุชมครับแท่นวาร์ปชมก็คือเป็นแท่นวาร์ปแบบว่าเราสามารถเอาไปปักที่ไหนก็ได้ชมผมเคยคิดจะสอนนะแล้วผมตอนนั้นหาไม่เจอชมครับแท่น teleport ชมครับก็คือ มันจะเป็นวัสดุในการ craft ชมมันจะใช้แบบแปลนนี่ชมมาคุยคนนี้เลย ก็คือแบบว่าเป็น ต้องเก็บค่าชื่อเสียงชมเหมือนเดิมชมมันจะอยู่อันนี้อันที่เลเวลหกชมก็คืออันนี้ มันไม่ใช่อันนี้ผู้ชมมันเป็นแบบแปลนอันนี้ผู้ชมเป็นแบบแปลนรูปขวดน้ำยาผู้ชมนี่ คุณสามารถสร้างจุด teleport ที่ไหนก็ได้ผู้ชมตามที่คุณต้องการ ซึ่งมันจะสร้างได้แค่จุดเดียวผู้ชมครับคือก่อนมันจะหมดอายุผู้ชมครับซึ่งสร้างครั้งหนึ่งมันจะอยู่ได้เจ็ดวันผู้ชมครับผมก็ได้ใช้จุด teleport นี้ค่อนข้างบ่อยผู้ชมครับสำหรับคนมันค่อนข้างมีประโยชน์ผู้ชมสำหรับคนที่แบบว่าเออมีสถานที่ที่เราต้องไปบ่อยเช่นไปทุกวันหรือว่า ค่อนข้างบ่อยผู้ชมครับคือใช้แบบบ่อยมากอะไรเงี้ยคือว่ามันจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มาก ซึ่งวิธี craft ก็คือต้องมาใช้เครื่องนี้ผู้ชมเอาเครื่องเนี่ย เครื่องสร้างสรรค์นะผู้ชมก็คือว่าตรงนี้ผู้ชมจะเป็นจุด craft นี่เห็นป่ะนี่ผู้ชมมันจะอยู่ตรงหน้านี้ผู้ชมครับแผ่นที่เราได้มาผู้ชมก็จะใช้เป็นกิ่งไม้นี้ผู้ชมครับกิ่งที่แตกสาขาผู้ชมครับจากเอ่อ monster ผู้ชมครับเนี่ย drop จาก monster ตัวนี้ผู้ชมก็คือไอตัวพูดนี่ผู้ชมครับ ระดับสองผู้ชมใช้กิ่งนี้ผู้ชมแล้วก็ ใช้แมลงเต่าทองที่เก็บได้จากโลกกว้างผู้ชมครับคือจะเห็นทั่วไปผู้ชมแล้วก็ใช้หินนี้ผู้ชมห้าอันนะผู้ชมในการสร้างผู้ชมครับเมื่อสร้างผู้ชมก็กดนี้ครับสร้างไปเลยใช้เงินห้าร้อยในการสร้างผู้ชมพอสร้างเสร็จปุ๊บนี่ นี่เราก็จะได้มาผู้ชมนี่เดี๋ยวผมแคปหน้าจอไว้เอาไปทำปกคลิปก่อนนะผู้ชม ก็คือพอได้แท่นวาร์ปมาผู้ชมวิธีใช้ก็คือเราต้องไปปักผู้ชมก็คือแบบเราต้องไปที่ที่เราต้องการผู้ชมนี่อย่างนี้ป่ะแท่นวาร์ปทั่วไปก็จะเป็นสีขาวผู้ชมแต่ว่า แท่นวาร์ปนี้จะพิเศษนึงมันจะเป็นสีเขียวมาผู้ชมครับผมปักไว้นี่นะของผมอะ เหลืออีกสี่วันผู้ชมก็คือแบบว่าปักครั้งหนึ่งอยู่ได้เจ็ดวันนะผู้ชมก็คือแบบว่าพอใกล้ๆครบเจ็ดวันคือถ้าครบเจ็ดวันแล้วค่อยปักใหม่ผู้ชมเพราะว่า เวลามันจะถูก reset ผู้ชมถ้าเกิดเราปักอันใหม่ปุ๊บแล้วคือมันจะปักได้แค่ ที่ละหนึ่งอันนะผู้ชมมันไม่สามารถไปปักทั่วได้ผู้ชมครับคือแท่นวาร์ปสำรองเนี่ยเราสามารถใช้ได้แค่หนึ่งอันต่อเนี่ยเห็นปะผมว่าปักไว้นี่ผู้ชมรูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้ผู้ชมนี่ ถามว่าทำไมปักไว้นี่ก็คือหลักๆก็คือปักไว้เพื่อว่าเอาไว้จัดการกับตัวนู้นผู้ชมเพราะว่าผมต้องมาเก็บตรงนี้บ่อยๆไงผมขี้เกียจวาร์ปไปข้างบนเพราะถ้าเกิดใช้จุดวาร์ปจุดบนผู้ชมครับจุดวาร์ปที่อยู่เนี้ยเนี่ย ถ้า teleport มาตรงนี้ปุ๊บมันจะอยู่ห่างผู้ชมแล้วผมขี้เกียจเดิน เห็นว่ามันอยู่ค่อนข้างห่างผู้ชมมันอยู่แบบ มันอยู่สูงมากผู้ชมมันอยู่ห่างมากกับจุดที่ว่าต้องไปผู้ชมต้องลงไปข้างล่างผมก็เลยว่าเออไปปักจุดวาร์ปไปไกลๆผู้ชมเพื่อที่ผมจะได้ว่า เข้าไปตีได้ทุกวันเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังแบบว่าพยายาม ดันน้องเทพไม้ผู้ชมผมดันให้ถึงแบบว่าจะดันให้ถึงเก้าสิบผู้ชมก็เลยว่าเนี่ย ไปปักไว้ผู้ชมเพราะผมต้องใช้ทุกวันไงก็เลยมาปักไว้ที่นี่นะผู้ชมก็คือตัวแท่นวาร์ปเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์ผู้ชมนี่ มันก็ได้เป็นมานี้เวลาเราจะใช้เราก็กดปักเลยคุณผู้ชมครับก็คือว่าเนี่ยสมมุติว่าเราไปที่ที่เราต้องการเราเดินเข้ามาได้แล้วคุณผู้ชมครับ พอเราเดินเข้ามาได้แล้วใช่เราก็หาจุดเลยคุณผู้ชมว่าเราจะปักจุดไหนมุมไหนคุณผู้ชมแล้วก็ ไปถึงจุดนั้นแล้วเราก็เปิดกระเป๋าคุณผู้ชมแล้วกดใช้เลยคุณผู้ชมเนี่ยพอกดใช้ปุ๊บมันก็จะปักไว้ที่นั่นเลยคุณผู้ชมแล้วเวลาเราจะวาร์ปมาอีกครั้งนึงเราก็คือสามารถใช้ได้เลยเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ก็คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของจุดวาร์ปนี้คุณผู้ชมครับหลักๆก็คือจะปักไว้ที่ตามที่ล่าบอสหรือว่าจุดไหนก็แล้วแต่ที่ว่าเราต้องไปหาเก็บของเก็บอะไรที่แบบว่า เราจำเป็นต้องไปบ่อยคุณผู้ชมแล้วตรงนั้นมันไกลจากจุดวาร์ปคุณผู้ชมครับก็เราก็สามารถเอาไปปักได้อย่างเห็นป่ะตรงช่วงเนี้ย โซนเนี้ยไม่มีจุดวาร์ปเลยคุณผู้ชมถ้าเกิดเรามีธุระที่ต้องมาตรงนี้หรือว่าต้องมาเก็บบ่อยๆคุณผู้ชมเราก็สามารถเอาจุดวาร์ปนี้ไปปักได้คุณผู้ชมมันก็ จะมีประโยชน์คุณผู้ชมค่อนข้างมีประโยชน์มากคุณผู้ชมก็นั่นแหละนะครับเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ค่อนข้างดีคุณผู้ชมซึ่งการเก็บแบบว่าค่าชื่อเสียงให้ครบนี่มันก็ไม่ยากคุณผู้ชมผมเคยสอนไปแล้วคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละเป็นหนึ่งไอเทมที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละใครที่สนใจก็อย่าลืมคุณผู้ชมไปลองทำกันดูคุณผู้ชมไปลอง craft มานะคุณผู้ชมมันมีประโยชน์จริงนะครับก็ว่า คลิปนี้มาบอกแค่วิธีสร้างจุดวาร์ปนี้เฉยคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่แบบว่า รู้อยู่แล้วคุณผู้ชมครับหรือบางคนอาจจะเล่นมานานแล้วคุณผู้ชมแต่ไม่เคยได้สนใจเท่าไหร่อาจจะได้นี่มานานแล้วไอเทมเนี้ยแต่ไม่รู้มันคืออะไรแล้วก็คือไม่เคยสร้างคุณผู้ชมผมก็เลยมาอธิบายให้คุณผู้ชมเผื่อใครที่ได้มานานแล้ว ไม่รู้มันทำอะไรได้คุณผู้ชมครับก็นั่นแหละ
What they say is true.
ตามนั้นนะครับ
You have to see the world for yourself to appreciate.
ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย